ไอ้ปุ๊ มึงอยู่ไหน
หนูกำลังจะไปตลาดกับแม่
ดี งั้นไปหาเลขให้แม่หน่อย
ได้จ้ะแม่ ว่าแต่เลขอะไร
เอา 888
โอ้โห แม่ หนูจะไปหาเลขจากไหน
เอาไงดีลูกพี่
ก็ไปหาดิวะ น้อง มี 888 ไหม
จะมีเหรอวะลูกพี่ 888
มี
มี 56 ไหม
มี
123 อ่ะ
997 อ่ะ 997 อ่ะ 99 05 001 002
ไม่ต้องพยายามขนาดนั้นก็ได้ ใหม่ มังกรฟ้าล็อตเตอรี่ออนไลน์ ที่รวมเลขมากกว่าแสนเลขเอาไว้ที่นี่ จัดไปเลยกับบริการ 4 ฟรี ฟรีที่ 1 เรามีบริการจัดเก็บลอตเตอรี่ให้คุณฟรี โดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆเพิ่มเติม ฟรีที่ 2 หากลอตเตอรี่ของคุณเกิดสูญหาย เรายินดีรับผิดชอบ และจ่ายเพิ่มให้คุณ 2 เท่า ฟรีที่ 3 เรามีระบบแจ้งผลลอตเตอรี่ให้คุณผ่าน SMS คุณจะทราบผลลอตเตอรี่ง่ายๆ และแม่นยำ ฟรีที่ 4สำหรับท่านที่ฝากลอตเตอรี่ไว้กับทางมังกรฟ้า ถ้าท่านถูกรางวัล ทางมังกรฟ้าจะโอนเงินรางวัลของท่านเข้าบัญชีของท่าน ได้เงินแน่นอนหายห่วง
เร็วจริงเหรอ
จริง